เรือนไทยหลังนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำสุพรรณนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ชุมชนตำบลบ้านแหลม สวัสดีจ้า ครับก็ผมนายพงศธรพันธ์ทับทิมทองนะครับเป็นเจ้าของบ้านพัก ทับทิมทองโฮมสเตย์นะครับ มาเที่ยวบ้านฉันมาแล้วรัก ถ้ามาพักรักหมดใจเลยจ้า เราจะมีห้องพักทั้งหมด4ห้องด้วยกันครับ เป็นห้องแอร์ทั้ง3ห้อง แล้วก็ห้องพัดลม1ห้องนะครับ ผมจะพาท่านไปชมห้องพักนะครับ ครับนี่เป็นห้อง ชบา V2 นะครับ อันนี้เป็นห้องพัก ห้องรวมนะครับเป็นห้องรวม เป็นห้อง air condition นะครับ อันนี้พักได้ประมาณ 5-6 คนนะครับทับทิมทองโฮมสเตย์นะครับเป็นบ้านเรือนไทยฮะเก่าแก่นะฮะก็เป็นเรือนไทยโบราณนะฮะต้องอายุประมาณสัก มากกว่า100 กว่าปีนะครับ ซึ่งเป็นเรือนไทยตั้งสมัยปู่ย่าตายายนะครับ ที่ ตกทอดมาถึงรุ่นลูกหลานนะครับ อันนี้เป็นห้องชื่อห้องว่าชบา V1 นะครับ เป็นห้องส่วนตัวที่นอนได้2คนนะครับ ก็บ้านหลังนี้มันนานมากแล้วก็เลยเราก็พยายาม รักษาให้มันคงทนอยู่ไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้ชมได้สัมผัสกับ บ้านของโบราณจริงๆครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เลย อนุรักษ์ไว้นะครับ ครับนี่เป็นห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้อง พักส่วนตัวครับอันนี้ไม่มีแอร์นะครับเป็นห้องพัดลม เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบแอร์ครับก็เป็นแบบธรรมชาตินะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยครับผม6:30เนี่ยผมมานั่งตรงที่ สะพานริมแม่น้ำเนี่ยฮะ ก็มานั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ายามเช้านะฮะ ว่ามองดูสายน้ำนะครับ มีคนพายเรือไปมานะฮะทำให้ผมรู้สึกมีความสุขและมีความสดชื่น กับอากาศที่บริสุทธิ์มันเป็นมุมที่มาสงบผมก็นั่งจิบกาแฟฮะบางวันนี่ผมก็อาจจะนั่ง ทำสมาธิ เช้าเราเป็นอาหารข้าวต้มสามกษัตริย์นะครับตั้งสมัยร.5ฮะแล้วเรามา เพื่อย้อนยุค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้วยอบอุ่นทุกคนเลยยังกลับมาบ้านเราเองเลยขอบคุณมาก
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบายนะคะคุณชีสแล้วเจอกัน
ชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวกันนะจ๊ะ ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า บ๊ายบาย